สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายวันที่1เดือน11 2565เนาะจ้ากับแนวทางของแอดจอยพารวยตามเคยจ้า ก่อนสิไปรับส้มนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่1เนาะก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปย้อนหลังกันก่อนเนาะจ้าของวันที่31วันจันทร์จ้า สำหรับแนวทางนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่31รอบเช้า32ลูดผลของรอบเช้าจ้าบนออก933 933ลุดไปเนาะจ้า เด่น3รูด3เด้งเนาะจ้าสายรูดของเฮาเด้งตรงๆเต็มๆเนาะจ้าเบิ้ล33บนเนาะจ้า สำหรับ2ตัวล่างรอบเช้าออก13โอ้โห1331นี่มาวันที่เลยเนาะจ้า1331แอดจอยกระจับคู่รุดไปอีกเนาะจ้าสำหรับสายรูดสายวิ่งของเฮาเนาะจ้ารอบเช้าเด้งบนล่างกันเลยทีเดียวเนาะจ้า1333เนาะจ้า บน33ล่างออก13สายรูดสายวิ่งของเฮาเด้ง เต็มๆเนาะจ้าทั้งรอบเช้าเนาะจ้าบนล่างเนาะจ้าเด่น3รูด3เข่าจ้าสำหรับรอบบ่ายจ้า09รูดพ้นของรอบบ่ายรูดไปเนาะจ้า7 4 6 2 6เด่น2รูด2ให้รอบเช้ากลับมาในรอบบ่ายด้วยเนาะสำหรับ รอบบ่าย สำหรับแนวทางนิเคอิมื้อนี้ก็ยินดีกับพี่น้อง FC ติดตามแนวทางกับแอดจอยเนาะจ้าสำหรับสายรูดสายวิ่งของเฮาเนาะจ้าเด้ง รอบเช้าเต็มๆเนาะจ้าบนล่างกันเลยทีเดียวเนาะจ้า33 1331จ้าสายเจาะมื้อนี้อาจสิหลุดไปเนาะสำหรับวันที่31กะ ตามนี้เลยเนาะจ้ายินดีกับพี่น้อง FC ติดตามนี่แกอีกกับแอดจอยเนาะจ้าสายรูดของเฮาเด้งเนาะจ้าเดี๋ยวมาต่อกันของวันที่1กันเลยจ้า สำหรับคลิปนี้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง มีเข่ามีรุดเนาะจ้าผิดพลาดเมื่อไรแอดจอยก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆ FC หลายๆเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าบ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดเนาะจ้าเข้ามาเลยกับฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าขอคนละ1ไลค์ขอคนละ1แชร์ขอคนละ1ติดตามเพื่อจะได้อยู่กับ พี่น้อง FC ต่อไปแบบดุนๆเนาะจ้ารอบเช้ามื้อนี้87ลูดพ้นของรอบเช้าจ้า สำหรับเด่น8รูด8มี83 86 84แอดจอยขอไปเร็วนิดนึงเนาะจ้าเพราะว่า รีบรีบ รีบรีบเด้อจ้าพี่ FC จ้าขอไปเร็วนิดหนึ่งเนาะจ้า87 83 86 84 82 87เด่น7รูด7มี73 71 74ถ้าบ่มักที่ตัวที่แอดจอยชอบเนาะตัวที่แอดจอยเจาะให้จับคู่ให้กะรูดได้เนาะจ้า72 79รอบบ่ายจะ43รูด เด่น4รูด4มี47 4 3 4 6จ้ะ42 49 41จ้ะเด่น3รูด3มี39 37 36 32 31สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า รอบบ่าย39มักตัวใดชอบตัวใดก็นำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า32 46 41 47 74รอบเช้าจ้ะ72 73 83 84 82นี่คือหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่1เดือน11เนาะจ้าเริ่มต้นเดือนใหม่กะขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังและการตัดสินใจเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้จ้า เข้ามาแล้วก็แอดจอยขอคนละ1ไลค์ขอคนละ1แชร์ขอคนละ1ติดตามเนาะจ้าเป็นไปได้ก็กดกระดิ่งไว้เบาๆเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้แอดจอยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า